โครงงาน IS ขอเสนอขาตั้งโทรศัพท์จากไม้ไอติม ชื่อสมาชิกมีดังนี้ 1. เด็กชายธนกิจโยคิน 2. เด็กชายภูมิพัฒน์ชินฝัน 3. เด็กชายธนโพทองสาลี
เอ้าตัวเลขหายเฉย
และ 4. เด็กชายภูตะวันยอดกันหา ที่มาและความสำคัญ ในโลกปัจจุบันมีการใช้โทรศัพท์อย่างแพร่หลาย จึงเกิดอุปกรณ์ที่ช่วยในการใช้โทรศัพท์เพิ่มมากขึ้น ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะเป็นขาตั้งโทรศัพท์นั่นเอง ทางด้านวัตถุประสงค์นั้น
เสียงหลายอารมณ์เหลือเกิน
เราจะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มากที่สุด และประหยัดค่าใช้จ่ายไปในตัวด้วย อีกอย่างหนึ่งวัสดุนั้นหาง่ายมากๆ นี่ไง หาเจอละง่ายจัด ทางด้านของวัสดุอุปกรณ์ก็สิมีกาวและก็ไม้ไอติมส่ำนั้นล่ะครับ
เอ้าเปลี่ยนสำเนียงเฉย
และต่อมาก็สิเป็นวิธีการเฮ็ดขาตั้งเด้อครับ เป็นไดง่ายบ่ล่ะครับ วิธีการเฮ็ด พอเฮ็ดแล้วแล้วผลลัพธ์ก็สิเป็นประมาณนี้เด้อครับ Very good. ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ บ๊ายบาย